รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
ผู้หญิงทุกคนมีความเซ็กซี่ในแบบของตัวเองครับ วันนี้เราจะมาค้นหาไอคอนตัวแม่คนแรกของประเทศไทย ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้สาวทุกวัยไม่หยุดแซ่บกับรายการ Sexy Mama ครับ
Sexy. Glamorous. Confident. Oh, sexy mama. Sexy mama.
Sexy Mama คนแรกของประเทศไทยจะได้ถ้วยรางวัล Sexy Mama พร้อมทั้งได้รับผลิตภัณฑ์และมีโอกาสได้ร่วมงานกับเสี่ยวมี่แบรนด์สมาร์ทโฟนและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำระดับโลก อีกทั้งยังได้ร่วมงานกับ Kantana Group จำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกันตนา รวมของรางวัลมูลค่า 500,000 บาท Corolla Cross GR Sport
ไม่เป็นเด็กหยามค่ะทุกคน ตื่นตาตื่นตามากมาย สยามจ้ะ สยามเซ็นเตอร์
สวัสดีครับมาม่าทุกคนครับ ต้องบอกว่าผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับการค้นหาเซ็กซี่มาม่าคนแรกของประเทศไทย และยังคงมีมาดามทั้ง 3 คนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจคำปรึกษาคำแนะนำครับ มาดามแพนเค้กมาดามแคทและมาดามฮาน่าครับ
Welcome back มาดามแพนเค้กค่ะ คิดถูก
คือไม่อยู่แต่ไม่พลาดนะคะ ได้ข่าวว่าบางคนก็คือแบบว่าเกินต้านมาก วันนี้จะรอดูเช่นกันอย่าให้ฟอร์มตกนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะสู่บ้านของเฮาค่ะ
แล้ววันนี้ครับเราอยู่กันที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์ศูนย์กลางแห่งจินตนาการและงานสร้างสรรค์ เมื่อทุกคนเข้ามาในสยามเซ็นเตอร์ครับ ก็จะได้เพลิดเพลินกับศิลปะ แฟชั่น เทคโนโลยีนะครับ และไลฟ์สไตล์อย่างไร้ขีดจำกัดครับ ที่นี่ยังเป็น Diversity Building ตึกแห่งการส่งเสริมและสร้างคุณค่าทุกความต่าง ความหลากหลาย และการมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมครับ อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมแฟชั่นชั้นนำมากมาย
สยามไม่รู้เรื่องเลย
สยามเซ็นเตอร์น่าจะต้องเกี่ยวอะไรกับการช้อปปิ้งแน่นอน
วันนี้มาม่าต้องไม่น้อยหน้าสถานที่นะครับ เพราะวันนี้พวกคุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองในด้าน การบริหารจัดการผ่าน quest ที่มีชื่อว่า มาม่าช้อปปิ้งครับ หลายคนเหมือนจะชอบนะครับ
อย่ามานะคะดิฉันเป็นนักช็อปมือหนึ่งค่ะช็อปทุกอย่าง
เราไม่ชอบการช้อปปิ้งเราไม่ถนัดด้านนี้ค่ะ
ใน quest นี้ครับมาม่าจะต้องผ่านบทพิสูจน์ว่ามีศักยภาพในการบริหารจัดการมากแค่ไหน วันนี้มาม่าจะต้องทำ quest เป็นรายบุคคล มาม่าจะต้องเลือกซื้อของและจัดการตัวเองให้พร้อมไปร่วมงานตามโจทย์ที่ได้รับโดยวันนี้พวกคุณจะใช้จ่ายผ่านบัตรสยามกิฟต์การ์ดในวงเงินมูลค่า 20,000 บาทครับ และมาม่ามีเวลาในการเลือก 10 นาทีเท่านั้น
วันนี้ก็คือเหมือนสมมุติเป็นเศรษฐี มี 20,000 มาให้นะคะในสยามกิฟต์การ์ด
ก่อนที่เราจะไปทำ quest นะครับมาม่าจะต้องแบ่งกันไปร่วมงานของมาดามทั้ง 3 ท่าน งานแรกครับงานฉลองความสำเร็จของมาดามแพนเค้กที่เป็นตัวแทนประเทศไปเดินงานพรมแดงระดับโลกครับ
ธีมของเราจะเป็น colorful เป็น color block นะคะ และเป็นงานกลางคืนในสตูดิโอ
ส่วนงานที่ 2 ครับ งานฉลองครบรอบ 21 ปีการเป็นศิลปินของมาดามแคท
อยากไปงานมาดามแคท
ในเมื่อเราเป็นศิลปินยุค 90 ธีมก็จะเป็นยุค 90 เหมือนกันค่ะ
เราอยากไปปาร์ตี้อันเนี้ยมากมากที่สุด
ส่วนงานสุดท้ายครับ งานวันเกิดลูกสาวของมาดามฮาน่าครับ
บอกเลยว่าธีมของวันเกิดลูกเนี่ยค่ะเป็นธีมเจ้าหญิงเราจะจัดกันที่แดนเนรมิต
สองงานนั้นอ่ะมันเหมือนมันไปได้หลายทางเนอะงานวันเกิดของเด็กเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน
เด็กผู้หญิงบางทีก็ไม่ได้ชอบอะไรที่เป็นผู้หญิงจ๋าไปซะทีเดียวใครจะไปงานวันเกิดนะคะอย่าลืมค่ะ
ตึบทุกขอค่ะ <laughs> แบบใดก็บ่เป็นทางของเรา
ตอนนี้นะครับผมขอเชิญ top 3 จากสัปดาห์ที่แล้วมายืนด้านหน้าด้วยครับมาม่าทั้ง 3 คนนะครับมีสิทธิ์เลือกว่าจะไปร่วมงานในโจทย์ไหน
เราก็ลังเลอยู่นะเพราะอันอื่นก็ดูน่าไป
ขอไปงาน
เราจะต้องไปงานครบรอบ 21 ปีอัลบั้มของ Cattleya English
มาม่านกครับ
ฉลองครบรอบ 21 ปี
งานฉลองครบรอบ 21 ปีของมาดามแคทนะครับ
เราน่าจะทำอันเนี้ยได้ดีที่สุดเข้ากับตัวเราที่สุด
มาม่ายูครับ
ยูก็เลือกเป็นมาดามแพนเค้กค่ะแต่งตัวไป after party ตีน่าจะง่ายกว่าสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ตรงหน้าของคุณมีโหลที่ใส่ชื่อมาม่าที่เหลือไว้อยู่คุณจับได้ชื่อคนไหน คุณจะมีสิทธิ์เลือกโจทย์ให้มาม่าคนนั้นครับ
มันโอเคนะคะที่ฉันแบบว่าต้องหนักใจว่าฉันต้องมาเลือกอีหยัง
มือไม้สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
จับได้มาม่ามิเน่นะครับ
ไปพรมแดงแล้วกันแม่
จริงแล้ว quest เนี้ยเป็น quest ที่เราชอบไม่ว่าเราจะอยู่กับใครอะรู้สึกสนุกหมดเลย
มาม่านกครับเชิญครับ
จะเลือกให้มาเต้นโอเคนะคะด้วยกันหรือเปล่าคะ
มาม่าอายนะครับ
และแม่นกนะคะก็เป็นคนเลือกโจทย์ให้
จะเลือกให้มาม่าอายไปงานไหนดีครับ
อายมางานเดียวกับพี่ค่ะ
สำหรับโจทย์มือนี้นะคะก็ได้โจทย์ว่าไปงานฉลอง 21 ปีการเป็นศิลปินของมาดามแคทค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจให้มาม่าอายไปงานเดียวกับเราครับ
เป็น dance อะเพราะเราจะไปเต้นด้วยกัน
อันนี้คือคะแนนเดี่ยวไม่ใช่คะแนนกลุ่มนะคะ
มาม่ายูครับ มาม่าแจ๊สครับ
วันนี้ก็จับได้ชื่อแจ๊สแล้วก็เลือกให้แจ๊สไปอยู่กับมาดามฮาน่า
ในที่สุดก็มีคนไปงานมาดามฮาน่าแล้ว
ก็โชคดีมาก คิดไว้ในใจว่าอยากไปงานมาดามฮาน่ามากที่สุดอยู่แล้ว
มาม่าออมครับ มาม่านวลนะฮะ
น่าเป็นพรมแดงแน่
จริงๆอยากได้โจทย์ของมาดามฮาน่าค่ะอยากแต่งตัวแบบแฟนซีมาก
ๆเราไม่รู้เราก็ เข้าใจว่านางน่าจะ โอ้เราก็ไม่รู้
มาม่าแม่น้องครับ
ส่งไปงานวันเกิด
ไปไหนแล้วก็ ได้มางานเดียวกับน้องแก
มาม่าน้องได้ไปงานของคุณแคทความรู้สึกดีใจที่สุดเลยโอเคยุค 90 ทำอะไรง่ายหมดสบายสบาย
ส่วนมาม่าญี่ปุ่นแล้วก็เกียวก็ได้ไปงานวันเกิดลูกสาวพี่ฮันน่า
แล้ววันนี้ครับเราได้รับเกียรติจาก expert ไอคอนตัวแม่ในเรื่องแฟชั่นครับผมขอต้อนรับป้าตือครับ
ยังป้าถึงกินกาแฟรอเลยไหม นะคะทางนี้ค่ะ
เห็นป้าตือตัวจริงตัวเป็นๆแล้วดีใจมาก อยากโดนสักแมตช์
ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้เจอมาดามป้าตือนะคะก็เคยเห็นเขาบ้างเนาะเขาตลกดี
ป้าเขาทำการอย่างนี้เพื่อจะให้ผู้ชายไปรับหรือเปล่า
ถูกต้องเรียกป้าตบปากเลยนะ
จะให้เรียกยาแดง
น้องลูกตือ
น้องลูกตือ
ตอนเชิญ Expert วันนี้ออกมานะคะก็คือเตรียมอกเตรียมใจไว้เลยค่ะ
ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าป้าตือเป็น organizer มือทองระดับ100 ล้านนะครับเรียกได้ว่าเป็นมาดามแห่งการจัดการและยังเป็นมาดามแห่งวงการออนไลน์รวมถึงมาดามแห่งวงการแฟชั่นอีกด้วยครับ
อยากจะแนะนำให้คุณนะคะว่าคุณจะใส่เสื้อผ้าผู้ชายคุณจะใส่เสื้อผ้าผู้หญิงได้หมดนะคะเพราะที่นี่คือเปิดอิสระให้กับการแต่งตัวกับคุณค่ะและที่สำคัญคุณจะไปงานไหนนะคะทำความเข้าใจกับสิ่งที่คุณกำลังจะเดินทางไปนะคะ อันนี้คือคะแนนหลักที่จะทำให้คุณชนะค่ะ
คือมันดูเหมือนจะง่ายเนาะแต่ทีนี้มันมีโจทย์ให้ทำไงเราก็ต้องมาตีโจทย์อีกว่า จะแบบลุคไหนยังไง